<laughs> มันต้องมีเทพ แต่ไม่รู้รอบไหนนะครับ มาลุ้นกันดีกว่า ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การวัดดวงในช่วงสงกรานต์นะครับ ในเกม PokeSaga นั่นเอง ถ้าใครไปเล่นน้ำที่ไหนก็อย่าลืมโพสต์บอกกันบ้างนะครับยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ เอาล่ะ เราก็จะมาเปิดสุ่มไข่กาชาปองนะครับ แบบ 2,488 เพชรนะครับ ด้วยกันอยู่ 6 ครั้งนะฮะ เพื่อตัวเรจิกิกัสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน ว่ามันโหดขนาดไหนถ้าเราเอามาใช้เองนะฮะ โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรอบแรกไม่รอช้านะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ID นี้นะฮะ เคยเปิดเลยเปิดไปแล้ว กี่ครั้งไม่รู้อะแต่ในคลิปนี้แหละ มันต้องมีเทพ ใช่ไหม <laughs> มันต้องมีเทพ แต่ไม่รู้รอบไหนนะครับ มาลุ้นกันดีกว่า โกดมาไหมแอปโซใช่ไหม ระบองใช่ไหม นี่ฮะแอปโซ ก็ช่างมันนะครับ รอบต่อไป โกด เราจะเปิดด้วยกันอยู่6รอบนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย เทพส่วนมากจะออกตัวแรกใช่ไหมฮะ เราก็มารอดูนะครับ แต่โกดังผมจะเต็มใช่ไหม เดี๋ยวขอเคลียร์โกดังแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปเลย เก็บ เอาตัวพวกนี้แล้วกัน สีแขนเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้ดูเล่นนะ เอาไว้ดูเล่นก่อน สีแขนกินไปเลยก็ได้ นี่ด้วย นี่ โอเค เราไปต่อกันที่รอบ3นะฮะ ใช่ไหมอีก3เอ้ย ไม่ใช่ดิ ก็รอบ3แหละ ถูกแล้ว กด ซาลามันด้า ซาลามันเดอร์ อันนี้มันรีวิวหนังเหมือนเก่าหรือเปล่าเนี่ย ก็ น่าจะหยาบมันออกมาแล้ว มันจะออกมาทำไมเนี่ย ก็เปิดไปเลยนะครับ อีก3ครั้ง ในเมื่อมันมาแล้วเราน่าจะ ไม่ได้แล้วล่ะ กี่ครั้งไม่รู้อะแต่ในคลิปนี้แหละ มันต้องมีเทพ
กี่ครั้งไม่รู้อะแต่ในคลิปนี้แหละมันต้องมีเทพมันต้องมีเทพมันต้องมีเทพ
เรียบร้อย กี่ครั้งแล้วเนี่ย เปิด5ครั้งแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวโกดังเต็มอีกแล้ว โปเกมอนเยอะก็อย่างนี้นะฮะ ไม่ได้ใช้ดังนั้น กินไปก่อนแล้วกันนะครับพวกนี้ โอเค ไปเปิดรอบสุดท้ายนะครับ อ้าว กินอีก2ตัวใช่ไหม หนึ่ง นี่แล้วกัน นี่แล้วกัน นี่โซ่ โอเค รอบสุดท้ายนะครับ มันโบต้ามันดันออกมานะฮะ ก็ ไม่ได้ขี้เกลืออะไรเลย เหมือนเดิมนะครับ part นี้ ถือว่าเปิดเอาตัวนะครับ แล้วก็ของรางวัลนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เพชรให้ถึง 20,000 เพชรนะครับ แล้วก็มารีวิวอีกทีนะฮะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับการเปิดวัดดวงในช่วงสงกรานต์ มันโบต้านะฮะ เศร้า <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ See you again นะครับ